哈！无也可比你，真爱犹如天高，称霸也好。但我知，论爱心找不到更好。对我心，世间始终你好。
อย่าดัง เฮ้ย ฮะ สุดท้ายก็ต้องมาอยู่กับเราจนได้ฮะคัมภีร์ได้คัมภีร์แล้ว เฮ้ย เสียงหวอเตือนภัยหลบก่อนดีกว่า
ขโมยขโมย
เฮ้ย
โอ้โหคุณผู้ชมครับออกมาถึงเรียกเสียงกรี๊ดกระหน่ำครับไม่เพียงแต่ทหารส้มเท่านั้นเพราะน้องๆนักเรียนที่มาชมรายการถูกเราจับมาแต่งเป็นทหารเล็กทหารน้อยตีลังกากลิ้งไปมาสนุกสนานเป็นที่สุดแม่เพื่อนๆชอบอกชอบใจกรี๊ดกันห้องส่งแทบทลาย
จับมันให้ได้อย่าให้มันรอดเฮ้ย มันกล้าบุกรุกเข้ามามันจะถึงที่ตาย สงสัยอยู่นู้นตามไป ข้าชะลอยว่ามันน่ะอยู่ด้านนู้นตามไปดูเฮ้ย
ไอตัวหลังไม่ก้าวเลยกระโดด
ถ้าเจอแล้วก็มึงตาย มันกล้าลองดีกับฉัน พ่อบ้านเถอะ พวกเราไปดูด้านหลัง
อยากจะรู้นะไอตัวไหนรอเล็บขบกูเนี่ย คำ มาอีกแล้ว
มันหายไปไหนได้ ทำไมมันไวอย่างนี้ไวอย่างนี้ ตายแล้ว หาห้องเตะมาแล้วเราซวย เฮ้ย พระทางฮ่องเต้ฮ่องเต้เสด็จแล้วฮ่องเต้เสด็จแล้ว
ฟ้าลุ่มสุลาวดีคืนนี้มีแต่ดาว ส่องแสงแวววาว สาดฟ้าวดาวเดือน เจ็บใจ คนรักโดนลังแกข้าจะเผาเมืองแปร ไอ้บ้า ฮ่องเต้ ไม่ใช่ผู้ชนะ10 ทิศ แล้วมีคนเข้ามาในวังหลวงเนี่ย ขโมยคัมภีร์ของข้าไปเนี่ย เจ้าจับมันได้หรือยังกฎมนเทียนบานเขาก็มีบอกไว้อยู่แล้วว่าคัมภีร์ของ ราชวงศ์หมิงเนี่ยหายไป ต้องถูกตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร
ข้าน้อยสมควรตาย
บอกได้ว่าสมควรตาย
ขอบใจท่านฮ่องเต้
อันที่หลง
อะไรวะเต้
แสดงว่าคนที่ขโมยคัมภีร์มันอยู่แถวนี้
ฮะ ทำไมท่านรู้
เมื่อกี้นี่มันใช้วิชานินจาเตะปากข้า อันที่หลงเจ้าหามันเจอหรือยัง
ข้าน้อยสมควรตาย
สมควรตายอีกแล้ว อันที่หลง เจ้าไปรับโทษเดี๋ยวนี้ข้างหลังเตรียมตัวตาย บ้า นึกว่าใครเตะกันเองอยู่ได้ บรรพชนของข้าจะอยู่ยังไงในเมื่อคัมภีร์ของราชวงศ์หมิงหายไปขันที่หลงไปเอาธูปของบรรพชนข้ามาข้าจะเส้นไหว้บรรพชนของข้า
ท่านฮ่องเต้
บรรพชนของข้า ข้าจะตามหาคัมภีร์ ให้เจอ ถ้าทางบรรพชนของข้า จะมีน้ำตาไหลออกมา
นี่แสดงว่ามัธยนท่านโกรธมาก
บรรพชนของข้าได้รับรู้แล้ว ขันทีหลง
ขอรับท่าน
เอากระดาษเงินกระดาษทองมาจุดแล้วก็วางไว้ตรงนั้น เผาไว้ เอาละ
เอาไปไกลๆ
เหล้าจอกเนี่ยขอมอบให้กับบรรพชนของข้า ขอให้บรรพชนของข้า จงระวังเอาเอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาคัมภีร์มา
เอาไป
ในเมื่อเจ้าไม่ให้คัมภีร์แล้วก็เตรียมตัว เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ที่เมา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 
ให้มันโดนก่อนค่อยด่า
ฮะ
ให้โดนก่อน
เตรียมตัวตายเฮ้ยเฮ้ย
ของแต้
เฮ้ย
แต่เท้ามันหนีไปแล้ว
ไม่น่าเชื่อ มันใช้วิชานินจา เอาละ อันทีหลง
แต่เท้า
ไปตามแม่ทัพ แม่ทัพสั้น และก็องครักษ์ทั้งหมดและไปเจอกันที่เมืองหน้าด่าน
แต่เท้า
โอ้ยไม่ได้การแล้ว ตรงนี้กลับหน้าด่าน เพื่อไปหาจอมยุทธจิงจุ้ง มีคนเดียวจอมยุทธจิงจุ้งต้องช่วยเราได้เฮ้ยไป
ใครฮะ
จอมยุทธแค่
ท่าทางไม่ใช่คนแถวนี้ หน้าตาก็อุบาท ร่างกายยังอัปลักษณ์อีก
นี่อะไรกันเนี่ยฮะ เฮ้ยอะไร เอ้า อยากตายไหม อยากตายเหรอ
ยังแล้ว
จอมยุทธจิงจุ้งอยู่ไหน จอมยุทธจิงจุ้งอยู่ไหน
จะมาหาท่านไหนได้ข้าเหรออันจอมยุทธของข้าโหดเหี้ยม ฆ่าคนเหมือนปัก
เอาไปเรียกจอมยุทธมาพบข้า
รอสักครู่
เออ ว้ายเดินได้ด้วย
บอกตรงๆเลย ใจคอไม่ดีเลย
วิชาของท่านเมื่อ20 ปีก่อน ยังไงก็ยังโหดเหมือนเดิม
เดี๋ยวจะหาว่าข้าพูดเล่นเนื้อหนังข้างนอกเหนียว ข้างในเดี๋ยวโชว์ให้ดูดู
เฮ้ย เฮ้ย จอมยุทธ เฮ้ย นี่เก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ข้าขอคารวะท่าน ยืดได้หดได้
บอก แล้วมาหาข้าครั้งนี้ มีเรื่องอะไรเหรอ
ข้ามีเรื่องให้ท่านช่วยหน่อยตอนนี้ข้าโดนตามล่า
ฮะ
และคัมภีร์ตกอยู่กับข้าแล้วข้ามีเรื่องให้ท่านช่วย
อะไร
ฮ่องเต้กำลังตามล่าข้าอยู่
ฮะ
ท่านต้องช่วยข้า
ในเมื่ออยู่ข้าแล้วมันยังกลัวอะไรมันอยู่ไหนเดี๋ยวข้าจัดการเอง
มันคงตามมาแล้วล่ะ ขนาดใส่ชุดฮ่องเต้นะเนี่ยมันก็ยังเหมือนนะ
ข้าตามหาเจ้าเป็นพันลี้เอาละ
เฮ้ย
คัมภีร์ข้าอยู่ไหน
ฮ่องเต้
คัมภีร์ของฮ่องเต้อยู่ในมือข้าแล้ว
ส่งมันมาซะ
ท่านจอมยุทธอย่านะถ้าส่งข้าไปข้าต้องตายแน่ท่านจอมยุทธท่านถึงช่วยข้านะ
ข้าจะปกป้องเจ้าเอง
ท่านฮ่องเต้ แผนเราสำเร็จแล้ว ที่ท่านบอกให้ข้าทำข้าทำทุกอย่างแล้ว ข้าชักดาบมาเลยท่านฆ่ามันได้เลย
ดีมาก
เดี๋ยวสักพักมันก็ต้องฆ่ากัน <laughs> สุดยอด <laughs>
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย ฮ่องเต้
แผนของเจ้า ถ้ารู้หมดแล้วจัดการมันซะ
ใช่แล้ว
อย่า
จัดการมันซะ
ช้าก่อนฮ่องเต้
ทำไมเจ้าห้ามข้าทำไมขันทีหลง
ข้าอยากให้ท่านดูอะไรสักหน่อย
เอานี่มเหสีของท่านนี่
เจ้ามาห้ามข้าทำไมเนี่ย
ข้าต้องห้ามท่านพี่ เด็กคนนี้คือลูกของเรา
ไม่พ่อข้าหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้
นี่สรุปแล้ว เขาคือรัชทายาทของฮ่องเต้
องค์ชายสี่
องค์ชายสี่
ท่านแม่
ของเขาจัดการยกบัลลังก์ให้หม่อมฉันไม่อย่างนั้นลูกของเขาตาย
ตาย
ท่านนายทหาร
พ่อ
ยังเฮ้ย พ่อแกไปนู่นแล้วอะไรห้อง
ท่านจำได้ไหม
อะไร
18 ปีที่แล้วที่มีโจรปล้นสะดมข้ามาช่วยท่านต่อสู้แล้วเราก็มีอะไรกัน เด็กคนนี้เป็นลูกของท่าน
สายเลือดข้าเหรอ
ใช่แล้วท่านพี่
พ่อเรียกพ่อ อ้าว
ไม่นะ
ขอบัลลังก์ให้ข้าอยู่นี้ไม่งั้นลูกท่านตาย
เดี๋ยวก่อน
กูนึกแล้ว
ห้ามทำไมอ่ะ นี่อย่าบอกนะ ว่าอย่างนี้นางก็ไม่เว้น
เมา
แล้วตกลงไอ้เด็กคนนี้มันเป็นลูกใครอ่ะ
ยัง
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเป็นลูกฉัน
ท่านแม่เขาเป็นลูกใคร
เพื่อพิสูจน์ว่าไอ้เด็กคนนี้มันเป็นสายเลือดของใครจะต้องตรวจ DNA ดูซิว่าเลือดเด็กคนนี้มันเป็นสายเลือดของใคร คุณหมอ
ไม่
คุณหมอหมอหลวงหมอหลวง
มาแล้วครับคุณผู้ชมหมอหลวงของคุณเท่งครับดูทรงผมคุ้นๆไหมครับเธอมาพร้อมกับสุดยอดวิชาการตรวจ DNA ของเธอเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เธอจะมาตรวจอย่างไร
ใครอ่ะตรวจใครคะ ตรวจใคร
โอ้ยมีเตียงด้วยเหรอ
แม่เห็นเตียงเข็นมาแต่ไกลคุณโหน่งก็ร้องซะแล้ว
ในกระเป๋าหมอมีอะไรเยอะไหม
เริ่มระแวงครับ
ก็มีหลายอย่างนะ เตรียมมาให้โหน่งคนเดียวเลย
<laughs> พูดซะอย่างนี้คุณโหน่งก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาครับมาถึงจับนอนเลยนี่ไม่ใช่การแกล้งกันนะครับแต่ว่าคุณโหน่งแกเป็นคนขี้ระแวงครับเราก็เลยพยายามหาวิธีรักษา
เอาละ
นั่นมาถึงร้องเลยครับหมอยังไม่ได้ทำอะไรนะครับแค่วิกผมครับโธ่ แต่ของจริงอยู่นี่ครับมันเป็นเครื่องนวดไฟฟ้าครับจะกระตุ้นกล้ามเนื้อทันทีที่แตะลงไป
โอ้ยแขนเป็นอะไรไม่รู้ตึ้งๆ
นั่นคุณโหน่งเต้นเป็นเจ้าทันทีเลยครับสงสัยจะยังไม่หายครับคงต้องรักษากันไปอีกนาน
ไม่มีแรงลองเอาทำตามสบาย เอาเลยปรบมือเลยครับปรบมือหน่อย
เอ๊ะมีการแข่งขันอีกเยอะแยะความ